สวัสดีแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 ครับมวยรายการนี้ทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยช่อง7สีครับและก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง7สีในเวลาบ่าย 2:30 เหมือนเช่นเดิมครับก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากแฟนหมัดมวยไว้ด้วยนะครับมวยพักยก118ครับใครที่กำลังมองหาที่ตัวบังทุนใครหาที่ลุ้นที่เชียร์มวยพักยก118เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาเดียวกันกับสนามเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกออกตัวได้ทุกคู่สนใจอยากเป็นสมาชิกแอดไลน์ไปที่ @pk118 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5% ทุกสิ้นเดือนด้วยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรก้องฟ้าวอเทคโนปู่สวงเจอกันกับเพชรเอกเกียรติจำรุนในพิกัด114 ปอนด์นะครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนปู่สวงปีนี้ 16 ปีครับสูง 173 เซนติเมตรมวยจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอเทคโนปู่สวงเป็นประเภทมวยดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับชนะติดต่อกันมา 7 ไฟต์รวด ประเภทรูปร่างสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมสาดแข้งซ้ายนำต่อยหมัดฟันศอกแรงกำลังสดกำลังห้าวงในคีบค้ำดันแทงล็อกลัดเด้งตีดี ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก2สายนาทีสอลุงโลดในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 ครับต่อยไว้ 113 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก2แสนก้าหนุ่มบางกะดีในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรครับเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2566 ต่อยไว้ 115 ปอนด์ครับแล้วก็มีชนะคะแนนโลเล็กวอปัญญาไวครับในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2566 ครับต่อยไว้ 115 ปอนด์คู่ชกครับเพชรเอกเกียรติจำรูนมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงอายุ 29 ปีสูง 160 เซนติเมตรครับจากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนจังหวัดสระบุรีครับเป็นมวยถนัดขวาเก๋าเกมต่อยมาเยอะต่อยมานานนะครับบูดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นบูสู้ดีหัวจิตหัวใจเกินร้อย ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก 4 เจ้าขุนทองนอสีพึ่งในศึกมวยไทยมรดกโลกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ครับแล้วก็มีแพ้คะแนนซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตที่เวทีมวยตะวันนาบางกะปิครับ 8 เมษายน 2566 ต่อยไว้ 111 ปอนด์ครับแล้วก็มีแพ้คะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ศึกมวยไทย7สีครับเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2566 ต่อยไว้ 119 ปอนด์คู่นี้นะครับมุมมองผมครับชอบไปที่มวยฟอร์มสดรูปร่างหนุ่มใหญ่ยางรูปร่างสูงใหญ่ยาวอย่างเพชรก้องฟ้าวอเทคโนปู่สวงนะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่2ครับสดเจอสดเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนักมวยชาวฝรั่งเศสอายุ 17 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรมวยไทยน้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลเป็นมวยประเภทดาวรุ่งฟอร์มสด ประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในเปิดเกมเดินต่อยท้องสลับต่อยใบหน้านะครับเตะขาสลับเตะล่างสลับบนบู๊ดุดันขยันออกอาวุธวงในล็อกลัดเด้งตีดีต่อยหมัดฟันศอกคมฟอร์มหลังชนะคะแนนแก้วนาคาอบจนครพนมครับในศึกท่อน้ำไทยวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ต่อยไว้ 107 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรครับเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2566 ต่อยไว้ 107 ปอนด์ แล้วก็มีชนะน็อกยก 3 ดงภูผาสอเดชาพันธ์ในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรครับเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ครับต่อยไว้ 107 ปอนด์ส่วนเพชรป่าศักดิ์สอโสภิตครับเป็นคู่ชกอายุ 17 ปีสูง 166 เซนติเมตร มวยจังหวัดลพบุรีครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมประกันน้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลเป็นมวยถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องตั้งรับจับทางดักศาสตร์แข้งขวา ต่อยขวารุนแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีเก๋าเกมการผ่านมวยดีกว่าฟอร์มหลังชนะคะแนนศักนาคาอบจนครพนมในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 ต่อยไว้ 108 ปอนด์แล้วก็มีชนะคะแนนพุทธน้ำดื่มหมี 77 ที่ช่อง7สีครับ 16 เมษายน 2566 ต่อยไว้ 109 ปอนด์แล้วก็มีชนะน็อกยก 4 กุมารเวททอตอกุดน้ำใสในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อยไว้ 110 ปอนด์ คู่นี้ครับผมชอบที่ความเก๋ากระดูกประสบการณ์และการผ่านมวยของเพชรป่าศักดิ์โสโสภิตครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยไปได้ครับ รองคู่เอกครับเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองเจอกันกับยอดมีชัยเกียรติจำรูน คู่นี้ต่อยกันนะครับในพิกัด 130 ปอนด์ เงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองหรือว่าเดิมๆก็เจ้าชูเพชรสิทธิพนันเชิงครับอายุ 24 ปีมวยชาวจังหวัดเชียงใหม่ซ้อมที่ค่ายมวยแอสสันป่าตองที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดรุนแรงฟันศอกอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้วงในขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฟอร์มสด ฟอร์มหลังชนะน็อกยก 4 เอ็กซ่าสจโต้งปาจีนครับในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ต่อยไว้ 130 ปอนด์ชนะคะแนนกล้าลบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในศึกเจ้ามวยไทยครับ 25 มีนาคม 2566 ต่อยไว้ 132 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนแสนเชิงสอสำอางยิมในศึกมวยไทยพลังใหม่ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2566 ต่อยไว้ 132 ปอนด์คู่ชกครับยอดมีชัยเกียรติจำรูน อายุ 22 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจังหวัดบุรีรัมย์ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนเป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องบูบุนบูได้บุนได้เดินได้ถอยเป็นครับซ้ายต่อยซ้ายหนักหน่วงรุนแรงนะครับวงในมีขวางหน้าล็อกลัดเด้งตีต่อยหมัดฟันศอกคมฟอร์มหลังแพ้คะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2566 ต่อยไว้ 128 ปอนด์แพ้น็อกยก 4 เพชรคีรีสวนน้ำทานรีสอร์ทนะครับ ในศึกรวมพลคนสมุยครับ 14 มิถุนายน 2565 ครับ 133 ปอนด์แล้วก็มีแพ้น็อกยก 4 ปากกายเพชรทรงเดชรถบ้านครับเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 ครับในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรต่อยไว้ 130 ปอนด์ คู่นี้ครับผมชอบไปที่เงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองนะครับครบเครื่องกว่าเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงมีทั้งนอกมีทั้งในฟอร์มโดยรวมดีกว่าสดต่อเนื่องครับจะเป็นฝ่ายชนะยอดมีชัยเกียรติจำรูนปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรลภาสโสภิตเจอกันกับหานสสกลินในพิกัด 123 ปอนด์เพชรลภาสโสภิตครับปีนี้ 28 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสโสภิตจังหวัดสิงห์บุรีเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินเตะต่อยนำปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงไล่แขนกดแขนแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธต่อยหมัดฟันศอกรุนแรง ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงในศึกวันลุมพินีครับเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2566 ต่อยไว้ 122 ปอนด์แล้วก็มีแพ้คะแนนสิงห์สโชคมีชัยครับในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อยไว้ 123 ต่อ 124 ปอนด์แล้วก็มีชนะคะแนนโรเบิร์ตสมงคลการช่างในศึกรวมพลคนสมุยเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อยไว้ 124 ปอนด์คู่ชกครับหานสสักกลิน เป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงอดีตแชมป์7สีนะครับปีนี้อายุ 28 ปี 165 เซนติเมตรมวยจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับหายไปนานหยุดไปนานแต่มีการเคลื่อนไหวที่ต่างจังหวัดมา 2-3 ไฟต์แล้วนะครับก่อนที่จะเข้ามาต่อยในศึกมวยไทย7สีครั้งนี้ครับเป็นมวยประเภทเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงครับจังหวะฝีมือดีเหลี่ยมเชิงจัดจ้านตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมหักเททิ้งเก่งฟันศอกสวนอันตรายต่อยหมัดฟันศอกคม ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนพิรพัฒน์มวยเด็ด789ในศึกเครื่องเคลือบพันปีครับเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2566 ต่อยไป 123 ปอนด์ ต่อยที่แล้วก็มีชนะน็อกยก 3 ยอดสิงห์สโสภิตครับที่บุรีรัมย์เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ต่อยไว้ 121 ปอนด์ครับคู่นี้ครับเก๋าเจอเก๋านะครับเพชรภามีรายการต่อยที่เมืองกรุงต่อเนื่องส่วนหานครับหยุดไปนานหายไปนานแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวที่ต่างจังหวัดไว้แล้วนะครับเราๆ4ไฟครับมุมมองผมชอบที่หานสสกลินครับได้เปรียบหน้าเสือสภาพแวดล้อมหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีกว่านะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรภาสโสภิตไปได้ครับจบการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยไว้ด้วยนะครับ